มาให้แม่หอมก่อนนะ มา มาแม่หอมก่อน เอาแม่ลงไปส่งตรงบันไดอย่าไม่ยอมลงอีกอ่ะ <coughs> อืมไปไปไป <coughs> กี่โมงยังไม่เจ็ดโมงอ่ะ อ๋อ อ่ะไป แล้วไป ไปเร็ว อืม ไม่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 ไปด้วยแหมไม่ต้องหัน มาวัดพะวง อ่ะไป เดี๋ยวนะแม่ไปเก็บข้างบนก่อนนะ อืมไป
นั่งดีๆนิ่งๆนิ่งๆรู้แล้วอย่าอย่าเดี๋ยวกินวิตามินแป๊บหนึ่ง นั่งลงแม่แกะก่อนเออ แป๊บหนึ่ง นี่ดูนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่อืมมันกินไม่ได้แบบนี้พาเพลินถุยออก เดี๋ยวแม่โอต้องยัดในฟักทองค่ะเดี๋ยวดูนะ หยุด นี่ค่ะต้องยัดเออยังไปนั่งรอรอก่อนนี่ ต้องยัดลงไปในฟักทองแบบนี้ค่ะ นี่ดูนะอ้าว ไม่งั้นไม่กิน เผลอๆนะ ถุยแอบถุยตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะไปตบท้ายอีกนิดนึงอ่ะรอ เข้าใจป่ะอ้าวนี่ให้นี่ไปหนึ่งอันอ้าว ไปปิดเป็ดน้อยไปกินตรงนู้น นั่งลงอ่ะ เอาไปอีกใบหนึ่ง ไป เออไปเลยกินดีๆกินดีๆ ก่อนเดี๋ยวทำวิตามินให้กินก่อน เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะยัดฟักทองให้ก่อน รอก่อนนี่รอ รอรอ รอก่อนโอ้โห อ้าว อืม ไป เอามาทำไมแม่ให้ไปดูป๊าไม่ ให้ไปดูป๊าทำงานนู่นไม่ให้เอาแล้วถ่ายแต่ขนมอ่ะ แม่ ดู ถ่ายแต่ของกินน่ะ ไม่นั่งลงไม่ถ้าไม่นิ่งอดไม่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  ยัง อยู่เฉยๆนิ่ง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  เดี๋ยวจะไปเอาขนมเค้กมาให้กิน อยู่ตรงนี้ นี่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  เค้กเขาว่าเก็บได้เป็นเดือน พาเพลินก็กินไปแค่วันละเท่านี้แหละ รู้เปล่า เดี๋ยวขี้แตกอีกกินเยอะอ่ะ กินเข้าไปเยอะไงคะ น้องคงแน่นท้องอ่ะ มันก็เลยออกมาสามกองเลย มา มาทางนี้ มา นี่ นั่งรอก่อน อ่าฮะอย่าทำผิดขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อาบน้ำให้ ค่อยๆกิน เออ